ครับหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แดดจ้าครับวันนี้ครับ พาพี่พาน้องมาออกไม้ครับมื้อนี้ครับ เราออกไม้ ยิงปลาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศที่ เมฆก็มีแน่ครับแสงแดดครับ ฮ้อนแน่มื้อนี้ครับมีแดดก็เลยพาพี่พาน้องมาออกไม้ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ หมายครับครับพี่น้องครับ หมายครับพี่น้องครับผม นี่ครับ นี่ครับไม้ครับพี่น้องครับ มากับ ทรงกำคอนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับทรงกำคอ บอกเก่าแล้วครับบอกเคยหากินหาอยากเนาะ บอกที่ ทำมาหากิน พอได้กินอยู่ครับ ถ้ามีปลาให้ยิงเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีปลาให้ยิงก็คือว่าล่ะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่ฮู้สิเป็นจังไดครับพี่น้อง มื้อแรก ของเดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะเดือนตุลาคมห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับมื้อนี้ เป็นมื้อแรกครับที่ผมพาพี่น้องมา หาเลาะยิงปลาครับพี่น้องครับออกไม้กัน ด้วยแสงแดดที่ ฮ้อนอบอ้าวแน่มื้อนี้ครับพี่น้องครับ เมฆก็มีแน่ครับโอ้ย เมฆเนาะพี่น้องเนาะเมฆดำๆ เมฆอึมครึมแน่เล็กน้อยมื้อนี้ เนี่ยก็นั่งอยู่ต้นขี้เหล็กครับพี่น้องครับ ต้นขี้เหล็กเนาะต้นขี้เหล็กที่ พี่น้องเขาเอาไปแกงกินแล้วนะครับพี่น้องครับต้นขี้เหล็กครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ไม้ ก็มีหมองหกมีหมองบหกครับผมส่วงกลางเนาะ นี่ครับ นี่ข้างล่างข้างใต้ที่ผมนั่งครับ นี่ครับส่องส่องบ้าจะจะจ่อครับนี่ครับ แสงแดดเล็ดลอดมาจาก ต้นขี้เหล็ก พอมองเห็นอยู่ครับถ้าปลามันเขาฟังเนาะ ปลาเขาฟังก็จะได้เห็นอยู่ครับพี่น้องครับผม นี่นะครับ ถ้ารุ่นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิได้แต้มบ่มื้อนี้เนาะ คอยดู ว่าจะเจอไหมน้องพี่น้องเนาะ จะเจอหรือเปล่า วันนี้ออกไม้น้องพี่น้องครับผม บรรยากาศดีครับวันนี้ ถือว่าผ่านอยู่ครับ แต่ปลาจะมีหรือเปล่า มา ชมธรรมชาตินะครับ เสียงนกเสียงกาฮ้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ชมเสียงนกเสียงกากันวันนี้ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับผม เดี๋ยวทะรุนกันต่อเนาะ อีก คลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ